สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็แบบตามหน้าปกนะคะ เป็นคอจีนสร้างในตัวนะคะ ก็สาบเนี่ยประมาณ 3 เซน ทรงหลวม ชายจะโค้งนิดๆ เป็นแบบแขนยาว ด้านหลังก็คือเรียบๆนะคะ ก็ทำอยู่ที่ไซส์ L ค่ะ อกประมาณ 38 นิ้ว อันนี้เป็นแม่แบบที่ช่างก๊อปมาจาก EP 169 นะคะ ก็คือเพื่อนๆกดไปตรงที่ผู้ติดตาม ก็จะมีวิดีโอขึ้นมานะคะ ก็กดไปที่วิดีโอแล้วก็เลื่อนนะหาคลิป อันนี้ช่างลงไว้ตั้งแต่ EP 167 ไซส์ S นะ จนถึง 5XL เพื่อนๆก็เลือกดูได้เลยนะคะ ว่ารอบอกตรงกับคลิปไหนนะคะ อันนี้เสื้อเขาตามแบบเนี่ยจะไม่ยาวมาก ก็จากไหล่เราวัดลงมาเลยค่ะ ประมาณสะโพก 25 นิ้วครึ่ง เป็นชายโค้งนิดๆ ก็ตีมาเลยค่ะ อันนี้เสื้อยาวก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ แต่คือตามแบบเนี่ยเขาจะไม่ยาวเท่าไหร่ ก็ชายโค้งก็จากจุดนี้จนถึงเส้นนี้ก็คือจับแบ่งครึ่งเลยค่ะ โค้งไม่มากก็ประมาณ 5 เซน จากจุดนี้นะคะ 5 เซนเป็นเข้ารูปรวมก็เราปิดเกล็ดก่อนค่ะปิดเกล็ดไหล่ แม่แบบเสื้อ ปรับไหล่มาเรียบร้อยแล้วนะคะได้แล้วก็ปิดวงแขนค่ะ ก็อย่างเงี้ยเราจะวางไม่ได้นะคะเราจะต้องแยกเรียบนิดนึง ก็ตัดมาเลยค่ะ เส้นเอว แล้วก็ตัดขึ้นมาที่อกสูงนะคะ ก็แยกเรียบค่ะ ก็ได้แล้วเราก็แต่งเส้นข้างนิดนึงค่ะ ก็จากจุดนี้นะคะ แล้วก็โค้งมาที่เส้นอกเลยค่ะ ใช้ไม้โค้งนะคะเพราะว่าเป็นทรงผู้หญิงก็จะมีเอวนิดๆนะคะ อันนี้ดูความยาวเสื้อของชิ้นหลัง ก็เวลาแยกเนี่ยตรงเอวเขาจะไม่ตรงนะคะเราใช้จุดตรงเส้นอกเนี่ยค่ะ จับ ไล่มานะคะ ก็ติ๊กไว้ค่ะ แล้วก็จับคว่ำเลยค่ะ ก็เอาตรงข้างนี้นะคะแล้วก็ วาง ก็ตัดไปพร้อมกันเลยค่ะ ตัดชาย แล้วก็ด้านข้าง เพราะว่าเขามีเข้าเอว ชิ้นหลังก็ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ดูในส่วนของเสื้อแขนยาว เป็นตามแบบเนี่ย ตามแบบเขาจะรูดไม่เยอะนะคะ แบบว่าไม่แยกพองคือตรงๆมาเลย คือแบบว่าไม่เป็นแบบพองๆนะคะคือก็ใช้ตรงๆมาเลยตอนนี้แขนยาว แล้วแต่เพื่อนๆวัดลงมาเลยนะคะอันนี้ไซส์ L ก็จะประมาณ56เซน ก็22นิ้วอะค่ะ ก็จากหัวแขนเราก็วัดลงมาเลยนะคะ คือขอบแขนเนี่ยเขาจะใหญ่ประมาณเท่ากับคอ คือคอเนี่ย3เซน ขอบแขนก็3เซนนะคะ ตอนนี้ความยาวของแขนเนี่ย เราไม่ต้องหักแบบไม่ต้องหักขอบทิ้งก็ได้นะคะเพราะว่า3เซนนี่ก็คือเผื่อกระทุ้งไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแขนแบบผ้าผิวๆ เราก็ตีมาเลยค่ะ แต่นี้ก็คือใช้เส้นข้างเลย เราก็จะ โค้งนิดนึง ให้เขาหวานขึ้นนะคะ ตรงนี้เราก็ขึ้นสัก1เซน ก็ตัดเลยค่ะ ก็เสื้อตั้งแต่ไซส์ S จนถึง 5XL เนี่ย ก็ช่างลงไว้ก็มีทั้งหน้าหลังแล้วก็แขนเลยนะคะ ตอนนี้ ขอบแขน ก็จะประมาณ3เซน ตอนนี้ไซส์ L เนี่ยก็ช่างเนี่ยไซส์ L เราก็คือวัดพอดีนะคะ วัดแบบพอดีใช้นิ้วแบบสอดแบบจับเนี่ยก็6นิ้วครึ่ง เราก็บวกรวมไป1นิ้วนะคะเป็น7นิ้วครึ่ง7นิ้วครึ่งเราก็วัดเลยค่ะ7นิ้วครึ่ง แขนในแนวเนี้ยเขาจะมีผ่าตรงท้องแขนนะคะตรงแบบ ตรงด้านข้างในก็จะมีผ่าแล้วก็จะเป็นติดกระดุมนะคะ ถ้าเป็นแบบแนว4ส่วน ก็คือจะเข้าเป็นวงกลมเลยแต่ว่าถ้าแนวเนี้ยจะต้องมีผ่าแล้วก็ติดกระดุมนะคะ อันนี้เรา วัดพอดีแล้วบวกเป็น1นิ้วแต่นี้เราจะมี ถ้าเป็นแนวแบบว่าผ่าติดกระดุมเนี่ยจะต้องมีเผื่อยื่นนะอีก1นิ้ว เพราะว่าอันนี้คือ เม็ดกระดุม ตรงนี้ก็คือลัง ขอบแขนก็จะใหญ่ตามแบบจะใหญ่เท่าคอนะ3 เซน นะก็จะเป็น ติดมาประมาณเนี้ย ก็แขนเรียบร้อยนะเรามาทำคอกันค่ะ ตอนนี้สาบ ด้านหน้า3 เซน 3 เซนเนี่ยเราจะต่อหรือเราจะแบบ พับเย็บก็ได้นะแบบไม่ต่อ คือจากเส้นกลาง เราแบ่งครึ่งเลยค่ะ ก็ข้างละเซนครึ่ง ก็คือ3 เซนนะคะ เราก็ตีมาเลยค่ะ ก็อันเนี้ยถ้าเราจะแบบไม่ต่อนะถ้าผ้าจะหนาเนี่ยเราไม่ต่อก็คือพับ แล้วเราก็จับ วัดมา3 เซนแล้วก็พับเย็บไปเลย ก็คือเย็บไปเลย แล้วเวลาเขาแซกลังคือเขาจะแซกเป็นแนวยาวนะ ตอนนี้เป็นคอจีน ช่างก็จะปิดคอนะคอจีน ถึงเป็นตัวหลวมก็ปิดนะวัดมาตรง ตอนนี้จาก มุมบนนะก็ปิด1 เซน คือเต็มที่นะ1 เซน ไม่มากกว่านี้ ก็ปิดมาเลยค่ะ จากข้างคอ เราวัดเข้า เซนครึ่ง ทำคอจีนในตัวนะคะ จากปุ่มคอ ลง2 เซน ก็ตีมาเลยค่ะ ก็จากจุดนี้กับจุดนี้เราแบ่งครึ่งนะคะ วัดลงมาเซนครึ่ง คอเขาจะไม่ออกกลมนะ เขาจะออกแบบ วีวี ก็ใช้ไม้โค้งเลยค่ะ ก็จากมุมนี้นะคะ คือปกตามแบบเนี่ยเขาเข้ามาสุดถึงสาบนี้เลยนะคะ คือไม่ได้แบ่งครึ่งคือสุดเลย ตามแบบ เติมกระดาษนิดนึงเราจะทำคอหลัง ก็วัดคอหลังค่ะ ถ้าไซส์เล็กนะไซส์ S ไซส์ M เนี่ย ข้างคอนี่เซนหนึ่งก็ได้นะคะ จากปุ่มคอก็ลงสักเซนครึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าคอจะเล็ก ส่วนคอหลังลงเนี่ย ถ้าเป็นไซส์ S ไซส์ M นะก็ลงแบบครึ่งเซน อันนี้ไซส์ L ก็สัก 0.75 ถ้า XL ก็ไป1เซนก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่เกิน เพราะว่าถ้าเราลงแบบลงต่ำเนี่ย คอเสื้อเนี่ยด้านหลังเขาก็จะหงายนะคะ คือเขาจะไม่โอบมาทางคอ เราก็เต็มที่เนี่ยก็คือประมาณ1เซน เราก็วัดคอหลังไว้ค่ะ9เซน เราก็ตีแบบ ตรงๆขึ้นมาเลยค่ะ เป็นฉากแบบ ก็เท่ากับคอหลัง9เซน ตอนนี้เราจะให้เขาโอบคอนะคะ วัดเข้ามา1เซน ก็เราเช็คคอใหม่ค่ะ9เซน ให้เขาเป็นฉากนะคะ ก็เราทำคอจีนอยู่ที่3เซนก็วัดมาค่ะ3เซน ทีนี้ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมนนะ เราจะเฉียงออกมานิด เราก็มน เขาจะมีติดเม็ดบนนะ ติดเม็ดบน แล้วก็จะลงไป อย่างเงี้ย ก็จะลงไป ตรงนี้เราก็มนเลยค่ะ อันนี้จากมุมลงมาก็ประมาณแบบ1เซน แล้วก็มน ตอนนี้เราจะ ถ้าอย่างเงี้ยเขาจะแนบไป เราจะให้เขาแบบ แยกนิดนึง ถ้าแบบเพื่อนๆชอบใส่แบบแนบๆแบบ ก็ใช้ได้นะคะ ใช้ได้เลย แต่ตามแบบเนี่ยคือเขาจะมี เปิดนิดๆนะ ก็ช่างจะแยก ก็ตัดออกไปเลยค่ะ อันนี้ก็ อันนี้คือไหล่นะคะ ไหล่ จะแยก2ช่อง ก็กะเอาค่ะ ช่องละ ครึ่งเซน หรือถ้าไม่ชอบเยอะก็น้อยกว่าครึ่งเซนนิดนึงก็ได้นะคะ ได้แล้วเราก็แต่งนิดนึงค่ะ เราก็วัดใหม่ 3 เซน ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวช่างจะขึ้นคอให้ดูนะคะ มีแบบสร้างนอกตัวก็มีนะคะคอจีน ก็คอจีนเนี่ย ปกติถ้าเป็นแนวเข้ารูป ตรงจุดเนี้ยช่างจะลงครึ่งเซนนะ แต่อันนี้เป็นแบบทรงหลวมก็ปิดอย่างเดียวไม่กดลงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะขึ้น เขาจะนิดๆก็สวยดีนะคะจะออกวีวี ก็ติดเม็ดบนก็คือตามแบบนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ